สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ ArrChannel ครับ Red Devil นะครับ ArrChannel Red Devil ครับวันนี้เราอยู่นะลำลูกกาคลอง4นะเพื่อนๆพี่ๆเราอยู่ที่ร้านจ๊ะจ๋าก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับเพื่อนๆพี่ๆลำลูกกาคลอง4แต่เขามีอาหารตามสั่งด้วยนะครับมีข้าวผัดปูเอยมีราดหน้ามีผัดซีอิ๊วมีอาหารตามสั่งทุกอย่างนะเพื่อนๆพี่ๆแต่วันนี้เรามากินข้าวผัดปูนะจ๊ะเพื่อนๆพี่ๆข้าวผัดปูครับ ข้าวผัดปูเขาจะชื่อดังนะเพื่อนๆพี่ๆ แล้วนี้อีกอย่างหนึ่งของเรานะครับตัวนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อไก่ครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อไก่ครับเพื่อนๆพี่ๆ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อไข่ครับเนื้อไก่นะมาชิมกันเพื่อนๆพี่ๆมากินกันฉลองให้ผีแดงนิดนึงนะครับอันดับ3พรีเมียร์ลีกนะเพื่อนๆพี่ๆ ผีแดงเราอันดับ3นะจ๊ะ ข้าวผัดปูครับ ข้าวผัดแห้งๆเนื้อปู ผัดกับไข่ ข้าวผัดปูเนื้อปูนะครับ อร่อยเลยเพื่อนๆพี่ๆ ผัดแห้งๆมีเนื้อปูผสมเนื้อปูเยอะมากนะครับ มีน้ำซุปมาให้ ข้าวผัดปูอร่อย เป็นไงเพื่อนๆพี่ๆพลพรรคผีแดง เมื่อคืน DKR เซฟจุดโทษด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ๆเซฟจุดโทษได้แล้ว สุดยอดไปเลยเพื่อนๆพี่ๆ นานๆทีจะเห็นหลวงพ่อเดย์เซฟจุดโทษด้วยนะเพื่อนๆพี่ๆเซฟจุดโทษได้นะ วันนี้เราก็ นั่งกินข้าวผัดปูกันนะครับ แล้วก็คุยกันเรื่องประเด็น DKR เซฟจุดโทษแล้วก็ลูกที่2ที่ผีแดงได้ลูกที่2เฟร็ดอย่างเทพเลยนะเพื่อนๆพี่ๆเฟร็ดส่งลูกให้บูโน่ยิงอย่างเทพเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆสุดยอดไปเลยครับ เราก็มาคุยกันไปด้วย คุยเรื่องผีแดงไปด้วยกินข้าวไปด้วยเพื่อนๆพี่ๆ ข้าวผัดปูอร่อย ตัวนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อไก่นะครับเนื้อไก่ฉีกนะครับ แบบขลุกขลิกขลุกขลิกนะเพื่อนๆพี่ๆ เรากินแบบขลุกขลิกขลุกขลิกนะครับ น้ำขลุกขลิกนะเพื่อนๆพี่ๆ เติมน้ำส้มนิดนึง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อไก่ฉีกครับแบบน้ำขลุกขลิกครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อไก่ฉีกมะระนะครับเพื่อนๆพี่ๆมีผักสดมีอะไรมาให้นะครับ อร่อยเลยเพื่อนๆพี่ๆอร่อยเลย จ๊ะจ๋าก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับลำลูกกาคลองสี่นะครับ จ๊ะจ๋าก๋วยเตี๋ยวไก่ลำลูกกาคลองสี่ เอาเป็นว่าเราก็ได้ไป แชมเปี้ยนลีกอย่างเป็นทางการแล้วนะเพื่อนๆพี่ๆ เราได้อันดับ3นะครับ75แต้มนะครับเมื่อคืนนะครับ ได้ไปแชมเปี้ยนลีกอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ทีมตกชั้นก็มี3ทีมนะมีเลสเตอร์มีเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็มีลีดนะเพื่อนๆพี่ๆ ไม่เป็นไรครับ ก็3ทีมที่ตกชั้นก็ ฤดูกาลหน้าก็ว่ากันใหม่นะครับ แล้วก็มี3ทีมที่ขึ้นมาก็มีเบอร์ลี่มีลูตันทาวน์แล้วก็มีเชฟฟิลด์นะครับเชฟฟิลด์นะเพื่อนๆพี่ๆอ่ะมากินข้าวกันครับเพื่อนๆพี่ๆก๋วยเตี๋ยวไก่ครับก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกจ๊ะจ๋านะจ๊ะ โอเคเพื่อนๆพี่ๆอร่อยครับ ยังไงเชียร์ผีแดงไป ทุกฤดูกาลนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย Subscribe ด้วยสวัสดีครับ